ครับเพื่อนๆสวัสดีครับพบกับผมโจ้ช่องคิดจะเที่ยว วันนี้เรามาไกลเลยนะครับเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดพะเยา มาชมผาช้างน้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน อันนี้ลงมาเลยนะครับลานแรกเลยนะครับชั้นแรก แล้วก็มีชั้นหนึ่ง ลงไปอย่างนี้นะครับผมพาไปดู ผมกำลังเลือกอยู่ว่าผมจะชั้นไหนดี อ๋อ เขาบอกไว้เลย ป้ายบอกไว้เลยชัดเจน รถยนต์ห้ามลงเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้มันชันนะครับ หรือจะกางบนนี้ก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมเอาเต็นท์กระโจมมากางบนนี้ไม่ได้ นู่นคุณเปียไปเล็งทำเลไว้แล้ว ถ้ากางชั้นนี้ต้องเข็นของลงมา รถลงมาไม่ได้ อ๋อชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำนี่นะครับห้องน้ำในตัว เป็นไงครับ ผาช้างน้อย ผาช้างน้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักบ่ายโมง ไม่มีแดด ไม่ร้อน นับจากชั้นบนลงมาจากร้านกาแฟเลยก็คือตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ชั้น4แล้วก็ ลงไปชั้น5ชั้น6ชั้น7ชั้น8 8ชั้น จน12ชั้น โอ้12ชั้น มีปลั๊กไฟทุกชั้น ทุกชั้น ทริปนี้เราไม่ได้เอา tarp มานะครับ เพราะเราจะ road trip ไปถึงสปป.ลาวนะครับ คุณเปียก็จะติดสอยห้อยตามไปถึง หลวงพระบางหนองเขียวแล้วก็จะบินกลับนะครับ ก็เลยเตรียมกันเต็นท์เล็กๆมา ส่วนผมก็เตรียมเต็นท์กระโจมมา ก็เลยไม่มี tarp ไม่มีอะไรมานะครับ เต็นท์คุณเปีย เดี๋ยวผมก็คงจะกางอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เรียกก็ชั้น4ลงไปเรื่อยๆ5 6 7 8ไปถึง12นะครับ มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ ข้างล่างผมขี้เกียจลงไปพัก ผมว่าวิวมันต่ำไป ก็หลังละ800ถ้ามีโอกาสได้เดินลงไปข้างล่างเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ ตอนนี้ก็ขอนั่งพักก่อน แล้วก็ ให้คุณเปียกางเต็นท์จับจองพื้นที่ไปก่อน เพราะเมื่อคืนผมออกมา ตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วก็ไปแวะอุทยานมาตอน10 โมง 10 โมง แล้วขับมานี่บ่ายโมง ก็ค่อนข้างใช้เวลาเป็น10 กว่าชั่วโมงครับ กว่าจะมาถึงผาช้างน้อย สวยอยู่ครับ ขอให้ตอนเช้ามีหมอกปกคลุมด้านล่าง ก็จะได้ภาพบรรยากาศที่เพอร์เฟกต์มากในการขับรถมา10 กว่าชั่วโมง
นี่เดี๋ยวคุณแม่ทอดไก่ให้กิน ไก่ของคุณแม่ก็เอามาให้
ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ถ้ากางกับพื้นหญ้านะฮะพื้นหญ้าที่คุณเปียกางอย่างนี้150แต่ถ้ากางแบบ บนแคร่อย่างนี้200นะครับ200 บาท walk in ได้เลยไม่ต้องจอง ผมก็ไม่จอง walk in มาเลย มาให้เห็นกับตา แวะนอนฝั่งไทยอีกสักคืนหนึ่งครับแต่พรุ่งนี้เดินทางไปสปป.ลาวกัน เดี๋ยวตอนเย็นๆกับตอนเช้าๆถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงมาให้ดูอีกทีครับ พาน้องกัปตันมา หาเฟรนช์ฟรายกินก่อนนะครับ ที่รูท1148มอคค่า มอคค่าโกโก้กับกาแฟผสมกัน สมาชิกเพื่อนๆสายสติกเกอร์มาเพียบ ครับ กาแฟนะครับมอคค่าแก้วหนึ่ง แล้วก็เอสเย็น มอคค่าเย็นเอสเย็น
หวานปกตินะคะ
ครับ เริ่มต้นที่65 บาท โอเคเดี๋ยวไปดูวิวในร้านกัน โอ้น้องกัปตันคุณเปีย ไปชมวิวแล้วผาช้างน้อย กัปตันครับ สวยไหมกัปตันครับหันมาหน่อย สวยไหมครับ สวย นี่ครับนั่งกินกาแฟ อันนี้ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวมากินกาแฟตอนเช้ากันพรุ่งนี้ นี่ผาช้างน้อยไปทางไหนก็เห็น ออกมาจากที่พักเรา เดินมาได้ครับแต่ยี่ผมพอดีเอาขับรถออกมากะขับไปดูนู่นดูนี่ เดินมาได้เลย จากภูซันมารูท คาเฟ่นี่นะครับ ไปนั่งชิงช้าสิครับนู่นนู่นไปนั่งชิงช้า ทริปนี้ให้กัปตันเลยครับทริปผาช้างน้อยทริปผาช้างน้อย สนุกไหมครับ เสร็จแล้วครับ เต็นท์ผมมา ด้วย กระโจม DOD โจม DOD กับผาช้างน้อย นี่ครับ ถ้าเปิดหน้าเต็นท์ของเราออกไปก็จะเห็นผาช้างน้อยใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้แบบนี้นะครับนี่ผาช้างน้อยใต้ต้นไม้ เมนูของเราไก่ทอดกับซี่โครงทอดนะครับ แล้วก็จะมี เฟรนช์ฟรายให้น้องกัปตันกับครัวมินิมอล ช้างน้อย นี่ครัวเรา open สวยงามครับ เสร็จแล้วครับไก่ทอดน้องกัปตันคิดจะเที่ยวกับผาช้างน้อย
เอาหนังสืออันนี้ กินอะไร
กระดูกหมูทอดเสร็จแล้วครับ กับวิวผาช้างน้อย 5-6 โมงเย็นครับ ประมาณนี้เดือนตุลา ปลายฝนต้นหนาว นี่ครับบรรยากาศวันที่ไม่มี ทาร์ปนะครับ พอดีว่าเราต้องเดินทางไปสปป.ลาวเราก็ขนของมาได้ไม่เยอะนะครับด้วยรถ CHR ก็เป็นบรรยากาศปูเสื่อครับกับวิว ผาช้างน้อย ตอน6 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้อาบน้ำอาบท่ากันแล้วใส่ชุดนอนแล้วทำกับข้าวกินข้าวเย็น เพราะว่า วันนี้รีบกินรีบนอนเพราะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางจากตอนนี้คือพะเยาใช่ไหมครับ ผาช้างน้อยคือพะเยาเราต้องเดินทางไปจังหวัดน่านไปข้ามแดน ชายแดนสปป.ลาวที่ตำบลห้วยโกน ตำบลห้วยโกนเพื่อจะข้ามไปหลวงพระบางนะครับ ข้ามไปหลวงพระบางพรุ่งนี้เช้าเราคิดว่าเราจะได้เดินทางกัน ไม่อยากให้เกิน9 โมงเพราะว่าการเดินทางไปหลวงพระบาง เราคำนวณเวลาจับ GPS แล้วน่าจะถึงเย็น ก็คิดว่าจะออกให้เร็วที่สุด ก็คิดว่าจะพาเพื่อนๆได้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ6 โมง 7 โมงแล้วก็จะเดินทางกันเลย โอเคตอนนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวห้องน้ำ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น 4นะครับนี่คือเต็นท์ของผม ปลั๊กไฟนู่น1 2แล้วก็มา ห้องน้ำนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวห้องน้ำปลั๊กไฟเพียงพอครับชั้นหนึ่งก็จะได้ประมาณ 4-5 เต็นท์4 เต็นท์ถ้าไม่นั่นเกินไปนะครับห้องน้ำผมไม่ขออนุญาตเข้าไปดูนะครับถ้าชั้น 4ที่ผมอยู่ก็คือชาย ชาย ชายมีส้วมซึมมีนั่งแบบชักโครกแต่เป็นชักโครกลาดนะฮะแล้วก็ผู้หญิง ครับชั้น 4นี่คือไม่ต้องเดินขึ้นลงคือเข้าห้องน้ำได้เลยแต่ถ้าอยู่ชั้นข้างบนชั้น 3ชั้น 3ที่ผมชี้นะครับชั้น 3ก็ต้องเดินลงบันไดปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเข้าห้องน้ำชั้น 4ครับออกจากห้องน้ำมาก็ยังเห็นวิว ผาช้างน้อย ยังไงผมขอตัวไปกินข้าว แล้วก็เตรียมนอนเดินทางเร็วครับพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สรุป ลานกางเต็นท์ไอภูซันนะฮะ ก็
คิวที่52เครื่องดื่มได้แล้วนะครับคิวที่ 52 นะครับ
ค่ากางเต็นท์ 150 กับ 200แล้วก็ มีห้องน้ำมีไฟใช้ walk in ได้หรือถ้าเทศกาลก็โทรมาจองก่อนก็ดีครับ ลานทั้งหมดก็มีประมาณ10กว่าชั้นนะฮะชั้นหนึ่งก็ได้ประมาณ 4-5 เต็นท์แต่เขาบอก เคยถามเจ้าของร้านแล้วก็บอกปีใหม่แบบแน่นๆเลยชั้นละ10เต็นท์เลยแบบ แทบจะทำล็อกให้นักท่องเที่ยวได้กางกันเพราะว่ามากันเยอะ ยังไงก็ฝาก การกางเต็นท์การเที่ยวครั้งนี้ในช่องคิดจะเที่ยวแล้วเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนต่อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ